อะไรแด่คุณแม่บานเย็นมุกดาม่วงผมขอเริ่มต้นขั้นตอนงานฌาปนกิจศพด้วยการอ่านโคลงสี่สุภาพจำนวน5บทเพื่อรำลึกถึงท่านดังนี้ครับ ประพันธ์กลอนกล่าวอ้างส่งดาว
สามมีอะไรฮะ
ส่องประกายฉายแสงพราวเจิดจ้า ระยิบระยับในทุกคราวประโคมเกียรติ ฝากผลงานประดับล่าเสียงอีสานจดจำพิมานมาศสถิตร่างแน่นอน ประดับดอกไม้กลิ่นขจร งามสล่าง พวงหรีดต่างเรียงสลอนส่งแม่ สมเกียรติยศที่สร้างยิ่งแล้วแม่เย็น
ตายเกลี้ยงไม่เหลือหลอ เมื่อถึงคราวมัจจุราชไม่ลัง รอ ตายทั้งหมอผู้เยียวยา รักษา คนรวย จน คนเรามันไม่แน่ ยกเว้นแต่ต้นทุนบุญกุศล จะมั่งมีร่ำรวยก็ต้องรวย กันทุกคน หนีไม่พ้นต้องตายแพ้ อย่างแน่นอน สาธุ ดวงวิญญาณ พอเหียพานหาย กลับมา มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ บานเย็นมุกดาม่วง มาหาพี่หาน้อง ไม่เป็นส่วนทรงดวงจิตวิญญาณ มารับเอาบุญเอากุศลเด้อ